สวัสดีย่ำแรงครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วสูบหนองปลาดุกครับพี่น้อง หลังจากสิบ่ได้อยู่เป็นเดือนมาแล้วพี่น้องครับเนี่ยเขาจะได้ มาเบิ่งจักสิย่างหลายปานใด ปลาดุกเพิ่นขายเบิดแล้ว เชฟใหม่มาลักขายแล้วบักหลายโลแล้วว่าซั่น ไปแต่ย่างพอห้าสิบโลบ่ปลาเนี่ย ไปแต่เหลือบ่ นี่ครับพี่น้องครับ สูบน้ำออกน้ำจนเขียวแหละ สีเหือหนองเลยครับพี่น้องครับบาดเนี่ยเพราะว่าจารย์หรอยก็สิได้เมื่อ พูดแล้วเมื่อ บ้านแพงเมื่อสารคามแล้วพี่น้องครับก็เลย สิสูบหนองปลานะครับ เอาปลาออกแล้วก็สิตากบ่อให้มันแห้งหรือผู้ใดอยากเลี้ยงต่อก็มาเลี้ยงเลยบาดเนี่ยนะครับ เพราะว่า คนบ่ได้อยู่ ก็เลย สิขายปลาให้เบิดล่ะพี่น้องนะครับเอาปลาออกให้เบิดเลยบาดนี้ใครอยากได้ก็ให้พี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะมาเอา นะครับ ขันเชฟไม่เพิ่นอยากเลี้ยงต่อก็ให้เพิ่นเอามาลงเองบัดเนี่ยโอ้ยฝนมาอีกแล้วบ่หั่น ว่าสิออกมาหน้าอยู่ ว่าสิออกไปเบิ่งทงหน้าอยู่ซั่นนี่ ออกไปเบิ่งยามเบิ่งงัวอยู่ ถ้าได้เมื่อหน้าเลยมื้อนี้นะครับเพราะแต่ไปตลาดริมโขงกลับมาตลาดของปลา นะครับกลับมาก็เลยมาสูบหนองปลาดุก นะครับตอบคอมเมนต์พี่น้องแล้วก็ กำลังจดออเดอร์ที่พี่น้องสั่งมาอยู่วันบักหลายเลยนะครับจิโปม นะครับจิโปมแน่ ปลาแดกตอนแน่นะครับพี่น้องคนสั่งมาหลายแห้งนะครับว่างั้น ก็เลยเขาได้จดแล้วจนค่ำนะครับพี่น้อง นะครับ มื้ออื่นก็สิออกเดินทางแต่เช้า กับพอเช้าปานใดดอกส่งของแล้วพุ่นล่ะพี่น้องนะครับก็ พี่น้องเพิ่นก็สั่งอยู่ไล่ทางก็มีอยู่นะครับจิโปมสดๆเต้นดงๆแล้วก็ปลาแดกตอนเพิ่นก็สั่งไว้หลาย นะครับก็สิไปส่งเพื่อนนำนะครับพี่น้อง ส่งทางไกลพร้อมใส่กล่องโฟมอัดใส่น้ำแข็งส่งให้พี่น้องนำนะครับ คือสิขัวบ่ทันดอกเด้อจิโปมก็สิขัวบ่ทันดอกนะครับ ส่งแบบสดๆโลดนะครับบ่เป็นหยังดอกใส่น้ำแข็งอยู่ นะครับ <coughs> อ้าวเดี๋ยวถ้าเบิ่งตัวปลานํกันพี่น้องครับว่าสิ หลายปานใดผู้ใดสิมาซื้อมาเอามาเอาเด้อบาทนี่ฮื้อน้องเลยเด้อ นะครับส่วนหัวอาหารที่เหลือก็จะยกไปหน้านะครับไปให้ปลาอยู่หน้านะครับว่าสิออกมาเบิ่งหน้าถ้าได้เบิ่งอยู่จนค่ำล่ะ นะครับพยายามเบิ่งหน้าก่อนว่า มื้อนี้ก็สิได้กลับเมื่อบ้านเพียงแล้วนะครับโอ้ย เอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำบกเราจะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ ปลาย่างหลายปานไหน ตอนไปในรวยลายรวยลายจุ่มน้องตอนกลับสิเบิดแล้วครับเนี่ย จักมันย่างจักตัวบุน้ำจนเขียวเบิด เอาถ้าเบิ่งบาดมันบกพี่น้องครับอีกจักหน่อยอีกจักหน่อย ใส่ละเนาะตัวปลาเนาะย่างหน่อยย่างหลายปานไหนเนาะตัวใหญ่ส่ำไหนเนาะพี่น้อง จานหรอยไปเดือนหนึ่งพอดีครับว่างั้นนะครับ จักย่างหน่อยย่างหลายปานใดพี่น้องครับมามาเบิ่งน้ำกัน
เอาตัดขึ้นใหม่
สร้างตอกกะมามื้อนี้สร้างตอกมาอยู่บ้านแล้วบ่สร้างตอก สร้างเฮ็ดเฮือนจานหรอยครับผู้นี้ล่ะครับเนี่ยนี่แน่นอนเลย สร้างเฮ็ดเฮือนหน่อยนี่เฮือนกุฏินี่
ๆเอาไว้นี่ อ่า
ผู้ใดแน่สร้างน่ะมาเอาเด้อบาดเนี่ย
นวลนวล
ไม่ใช่สีก็สั่ง สาวไข่ก็สั่ง
สีประมาณบักมี
ใส่ละพะล่าครับ
ให้เขา
โอ้ให้เขา โอ้มันกู้เขาอยู่พะล่ากู้เขาอยู่พี่น้อง
แต่ฝนห้ำ
เชฟไม่เพิ่นเพิ่นสิเลี้ยงต่อเพิ่นว่าเอาขึ้นชุดนี้แล้วเพิ่นสิมาเลี้ยงเพิ่นสิมานอนเฝ้าเฮ็ดจังไดนี่ล่ะ เอา ก็เลี้ยงต่ออีกประมาณสามเดือนก็สิได้พุ่นละได้ขายช่วง พอดีเนาะขาย เกือบสงกรานต์พุ่นพอดีเลย นะครับบุบบับบุบบับอยู่พี่น้องเบิ่งโตปลา น้ำท่าก็เป็นน้ำใดพี่น้องบ่ได้ใช้น้ำประปาน้ำใดเอาครับ ผู้ใดสิลงเข้าป่าผู้ใดสิลงเข้าป่า เอ้ย ผู้ใดสิลงเข้าป่า <laughs> เอาป่าได้ย่ายเด้อ โอ้ใหญ่งัวละทั้งนั้น
เด้อไม่ได้ทำเว้ยเบิดได้บาทนี่
เบิดแล้วเบิดแล้วเฮือบาดได้ก็เบิดแล้วนี่
โอ้ยมึงอย่าไปไหลแอวมึงหาใจ
หมื่นได้น่ะหมื่นเด้ ระวังได้หมื่นเด้
เงิน มันได้เกือบพูดเกือบขนาดมันจะได้ เลิกพักนั่นนะ
นี่ครับตัวปลากำลังบุบบับบุบบับอยู่พี่น้องนี่ ลงปลาสามพัน จักได้ทุนในห้อมบ่บุพี่น้องเอ้ย แต่ค่าหัวอาหารก็เบิดไป สามสี่พันแล้วพี่น้อง รวมแล้วเบิดเจ็ดแปดพันพอแล้วพี่น้องเนี่ยรวมแล้วนะครับ บ่ต้องมาดอกเล็กน้อยนั่น
ย่านย่าน
โอ้ตัวใหญ่ละตัวเนี่ย
พอดี
เรื่องว่าอาหารเก่า
พอดีกิน
มายายมามาเบิ่งยายมาเบิ่งยาย
จะได้ขาดกินล่ะ
<laughs> มามามา ฝนก็สิมาแล้วพี่น้องเอ้ยฝนก็สิตกแล้ว
พอดีปิ้งพอดีป่น
ตายแล้วหนวด อ๋อนิ้วตกแล้วนิ้ว พอลูกเกี่ยวเข่าสามมือ อ่า เพราะไอ้ที่มันห่องมาบอกว่า เฮ้ยยังไง
โอ้โตพอดีเปียง
น้ำมันขึ้นอยู่บ่ไอ้ต่อ น้ำเพราะน้ำมันขึ้นอยู่บ่เพื่อน
บ่บ่บ่
บ่
โอ้ยน้ำบ่ไหลน่ะคือบ่ไปอันนั้น
เอาบ่แม่น ท่อตันท่อตัน
ใบไม้ตันนั่น
หัวกะโหลกตันแล้วแนวนั้น
เดี๋ยว
โอ้ยกูอยาก
เอาอันนี้มึงตกลงหันเด้อ
น้องมันตายเด้
โอ้ยบ่น่ะโตปลาแม่พี่น้องเอ้ยกำลังงามๆ สีสันกำลังงามๆท่อตันแล้วไหมเอ้ย สิเหลือพอห้าสิบโลพอร้อยโลบ่บูนี่ น่าจะประมาณนี้แหละครับพี่น้องน่าจะเหลืออยู่ประมาณห้าสิบโลนี่แหละ ขันหอดเด้อ ยายสีว่าสิเอาเมื่อวานเนี่ยบ่ได้ท่านเอาให้เพิ่นเนี่ยมื้อนี้เขาแต่มีเวลา มาสูบหนอง แม่ยายสีเอ้ยแม่ยายสี
แม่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 
ไอ้ซีแล้วพอมันปะมี
เออตัวน่ะแน่
ย้อนยางมัน
เรื่องว่าอันเศร้าแรงเศร้าแรงเว้ย เรือเจ้าอันนั้นมนุษย์บ่ใหญ่จักเทื่อห่วยเบิ่งก็น่าวะอ่า
โอ้ยงามครับพี่น้องเอ้ยบนโตปลาครับ
เจ้าสิเว้าบ่
สวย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 
เรือเจ้าเดียวมันสิใหญ่จักเทื่อ
โอ้ดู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  ปลาดุกครับปลาดุก น้ำขึ้นบ่ละไม่ทั้งนั้น
ขึ้นอยู่ นี่ไปไหน
<laughs> โอ้ยลงมายังได้ลูกเอ้ย มาป่าเด้อมาป่าเด้อ
โลเจ็ดสิบโลเจ็ดสิบ
มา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 เบิ่งป่าน้ำกันพี่น้องป้องไป ผู้น่ะเฮ็ดด้วยสวยอยู่น่ะ
เห็นบ่ยายขำมื้อนั้นเฮาเลือกเอาเนาะนี่มันใหญ่เท่เด้นั่นเห็นบ่
นี่เอเล่แล้วครับพี่น้องครับบาทนี่
โอ้ย
พอแล้วต่อพอแล้ว เอาไปมันเหรียญอยู่นี่สักก้อนตัวนี้ เนี่ยนะครับ ถ้าเบิ่งพี่น้องผู้ใดสิมาเอาแน่บาทนี่ ผู้ใดสั่งไว้น้องนี่เป็นจังไดมีพ่อซ้ำกันบ่ทั้งเนี่ย
น้องก็บ่หลายปานใดดอก
ถ้าน้ำออกเบิดก่อนตัวนี้
นี่แล้วน้ำมันบกสิ
น้องนี่ก็ดูหลายดูหลายอยู่ แต่ว่าผลไปหลายอยู่พุ่นครับพี่น้อง
เบิ่งที่
มีผู้ใดสั่งไว้แหน่มาเอาเด้อบาทเนี่ย
บัวอยู่ไสบักอันนี้ผักอันนั้นแน่หั่น
ผักสลัดตบ
ผักสลัดตบผักสลัดตบ ว้าอย่าลงมาเด้อปลาสิกินหัวคนเด้อ พ่อใหญ่เก้า พ่อใหญ่สละนิ้วเด้พ่อใหญ่สละนิ้วอยู่พุ่นบ่
บักเป้มันกระด้ง
น้องนี่กะ
โอ้ยย่านย่านปลา
น้องนี่กะมีใบ
น้องนี่ก็บ่หลายเท่าน้องนั่นดอก
ใบพักอันเม็ก
ใหญ่ไว้
ใหญ่ไว้อยู่สามเดือนสี่เดือนประมาณสามเดือนกว่า
เว้ย เว้ยเว้ย มันโอ้อีหลีนะมันอยากไปจับปลาเลย
ตาน้องใหญ่ลงอยู่ดอก
เมื่อนั้นจับหัวงูมัน
น้องนี่ก็หลายเติบน้องนี่ก็ดี
ไม่จะว่า
ระวังมือได้ลูกระวังมือเด้อ ปลาอยู่หน้ากับจักซ้ำไหนพี่น้องเพราะถ้าได้ออกเมื่อหน้าอยู่ว่าคำแล้ว ถ้าเบิ่งปลาดุกตัวนี้ก่อนพี่น้องจังสิออกเมื่อหน้านะครับ วาย ไปเอิ้นคนมาซื้อปลาแล้วเร็วบัดนี้ไปไปรอเอิ้นแน่ๆไป ไอ้สิ
ไปบอกคนเด้นั่นเด้อ
ไปบอกคนมาเอาเด้อ
สูบปลาแล้วมันสิขายเบิดแล้วว่าซั่น
อ่ะพี่น้องครับอัปเดตคลิปน้องปลาดุกจารย์หรอยครับสู้พี่น้องเบิ้งนะครับคลิปนี้ นะครับปลากระย่างหลายเติบนั่นแหละครับประมาณห้าสิบโลได้อยู่ดอกอยู่ในหนองนี่ นะครับเพราะว่าแม่เพิ่นขาย ช่วงจารย์หรอยไปบ้านเพียงนะครับ อันนี้ก็ยังพ่อได้ เติมกันนะครับพ่อได้ค่าหัวอาหาร จวดจ้าดจวดจ้าด อ้าวคลิปนี้คำนี้แรงนี่พี่น้องครับอีกจังน้อยสิออกมาหน้ากันในเมื่อเด้อมันคำแล้ว นะครับเดี๋ยวเบิ่งป่าแล้วก็สิปุ่นละนะครับ เขียนออเดอร์ต่อพี่น้องโทรมาว่าหันก็บ่ได้รับสายเพิ่นเดี๋ยวสิโทรกลับอยู่ ปลาดุกจ้าปลาดุก อ้าวพ่อมา พ่อละให้มันได้ร้อยเหรียญน้ำเนี่ย นี่ สองบ่อสองหนองพี่น้องครับ ปิดเครื่องเลย เรียบร้อย อ้าวโอเคบาทนี้ก็ทาเพิ่นมาเอาสันตัวบาทนี้ มาเด้อมาเด้อ หมดแล้วหมดแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับจวดจาดฟาดบึ้ม บ่อปลาดุกจารย์หรอย นะครับติดตามคือเก่าคือเดิมพี่น้องนะครับเอายาวบาทนี่